จากที่เราได้ทราบภารกิจของมูลนิธิโครงการหลวงนะครับถึงด้านการวิจัยและพัฒนาด้านการผลิตสัตว์กันมาแล้วนะครับในตอนนี้เราจะเห็นว่าความรู้เนี่ยมีอยู่มากมายเลยครับการจัดการความรู้ก็เป็นเรื่องสำคัญครับอาจารย์ครับความสำคัญของการจัดการความรู้ของมูลนิธิโครงการหลวงเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ขออนุญาตแบ่งเป็น2ระดับนะครับความสำคัญต่อมูลนิธิโครงการหลวงนะครับก็อันดับแรกก็คือเรื่องของการพัฒนาความรู้ให้กับบุคลากรของโครงการหลวง เนื่องจากว่าในระยะที่ผ่านมาหรือว่ามีการจัดการความรู้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าเกษตรกรท่านใดนะครับที่มีผลการเลี้ยงดีมีการจัดการความรู้ที่ดีที่มีผลเป็นเลิศหรือที่เรียกว่าเป็น best practice หรือเจ้าหน้าที่ที่ส่งเสริมที่ไปส่งเสริมให้เกษตรกร ซึ่งความรู้ตรงนี้เป็นทั้งความรู้ที่แฝงเร้นอยู่ในตัวนะครับที่เขาสามารถที่จะ ไปดำเนินการแล้วได้ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ best practice เราก็จะนำบุคคลเหล่านี้มานะครับมาถอดความรู้นะครับโดยงานวิจัยและพัฒนาปศุสัตว์มูลที่โครงการหลวงก็จะเป็นศูนย์กลางเป็นสื่อกลางแล้วจากนั้นก็จะมีการถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ไปให้กับเกษตรกรนะครับที่ยังไม่มีความรู้ยังไม่มีการจัดการตรงนี้นะครับรวมทั้งให้กับเจ้าหน้าที่ที่ อาจจะเข้ามาใหม่หรือที่ยังไม่มีประสบการณ์ได้แลกเปลี่ยนความรู้ตรงนี้ไปแล้วก็ไปดำเนินการต่อนะครับในประเด็นที่2นะครับเรื่องของ ความสำคัญต่อที่โครงการหลวงคือสามารถที่จะพัฒนาการทำงานให้กับบุคลากรของที่โครงการหลวงนะครับเนื่องจากมูลที่โครงการหลวงมีพื้นที่ดำเนินงานแบ่งออกเป็น39แห่งซึ่งแต่ละแห่งก็จะมีบริบทมีวัฒนธรรมมีชนเผ่านะครับมีวิธีการเลี้ยงรวมทั้งมีสภาพอากาศที่แตกต่างกันนะครับตรงนี้ก็จะมีการเรียนรู้ตลอดเวลาซึ่งเราเรียกตรงนี้ว่าเป็นวงจรการเลี้ยงในระดับบุคลากรนะครับมีการถ่ายทอดนะครับมีการนำไปแล้วก็พัฒนาต่อนะครับมีการเพิ่มผลสัมฤทธิ์แล้วก็ช่วยให้มูลที่โครงการหลวงเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้
ว้าวอย่างที่ผมมาตอนนี้
นะครับ ครับใช่ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งความสำคัญต่อเกษตรกรครับเกษตรกรก็ได้พัฒนาความรู้นะครับในขณะเดียวกันเขาก็ได้พัฒนาเรื่องของ การวิธีการเลี้ยงสัตว์นะครับเขาสามารถที่จะพัฒนาความรู้ตรงนี้ไปเลี้ยงสัตว์ให้ประสบผลสำเร็จนะครับในขณะเดียวกันตัวเกษตรกรที่มีการจัดการความรู้ตรงนี้ก็เขาก็สามารถที่จะได้ความรู้ที่แฝงอยู่ในตัวนะครับซึ่งตรงนี้ก็เข้าไปสู่วงจรการเรียนรู้เช่นเดียวกันครับ
ว้าวเรียกว่าพัฒนาแบบยั่งยืน
ครับ
แล้วคราวนี้เนี่ยมูลนิธิโครงการหลวงเนี่ยใช้รูปแบบการจัดการความรู้อะไรบ้างครับ
ครับ เนื่องที่โครงการหลวงจะใช้2รูปแบบนะครับรูปแบบแรกเป็นรูปแบบปลาทูนะครับในรูปแบบที่2เป็นรูปแบบปลาตะเพียนนะครับในส่วนของรูปแบบปลาทูนะครับก็อาจจะโฟกัสอยู่ตรงที่คณะทำงานของ ฝ่ายวิจัยและส่งเสริมปศุสัตว์ซึ่งตรงนี้จะประกอบด้วยนักวิชาการจากศูนย์ต่างๆนักวิชาการจากหน่วยงานสนับสนุนเช่นจากกรมปศุสัตว์จากมหาวิทยาลัยนะครับมาร่วมกันไอ้ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นส่วนหัวปลานะครับเพื่อกำหนดในเชิงนโยบายวิสัยทัศน์ แผนการผลิตสัตว์นะครับเพื่อให้เป็นไปตาม ยุทธศาสตร์ของโครงการหลวงในส่วนของตัวปลานะครับก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเจ้าที่ปศุสัตว์ตามศูนย์และสถานีต่างๆนะครับซึ่งก็จะเป็น คุณอำนวยนะครับที่จะไปต่อเกษตรกรในส่วนของหางปลานะครับก็จะเป็นนักวิชาการนะครับเรื่องของการวิจัยการพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆแล้วการแสวงหาความรู้เข้ามาตรงนี้จะเป็นส่วนสนับสนุนอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของปลาตะเพียนปลาตะเพียนนี้ก็จะมีปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ก็คืองานวิจัยและพัฒนา ปศุสัตว์เมื่อที่โครงการหลวงร่วมกับศูนย์ต่างๆส่วนปลาตัวเล็กนั้นเป็นกิจกรรมของแต่ละศูนย์นะครับแต่ละสถานีซึ่งแต่ละศูนย์แต่ละสถานีก็จะมีการจัดการความรู้ทางด้านการเลี้ยงสัตว์เพื่อไปล้อตามปลาตัวใหญ่แล้วก็ไปบรรลุวัตถุประสงค์ ตามเชิงยุทธศาสตร์ตามวิสัยทัศน์ของโครงการหลวงต่อไปครับ
โอ้โหเรียกว่ายิ่งใหญ่มากปลาตะเพียนก็คือเหมือนเป็นร่มใหญ่นั่นแหละแล้วก็มีกิจกรรมที่เป็นปลาตัวเล็กๆส่งเสริมให้ร่มใหญ่สำเร็จได้
ครับที่สำคัญปลาตัวเล็กตรงนี้ก็มีทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็กแตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับในเชิงพื้นที่นะครับอย่างที่ผมเรียนว่ามี3ระดับของเชิงพื้นที่นะครับระดับสูงระดับกลางระดับต่ำนะครับแล้วก็รวมทั้งเรื่องของชนเผ่าเรื่องขององค์ความรู้เรื่องของความรู้ของเกษตรกรในแต่ละแห่งก็จะไม่เท่ากันนะครับการสื่อสารบางทีก็ต้องใช้ภาษาคนละแบบครับ
โอ้นี่ทำให้ผมเห็นว่าในตอนหน้าเราต้องมาติดตามเลยครับเครื่องมือในการจัดการความรู้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วมาติดตามกันนะครับ